นี่ วิกลิ่นหอมมากเลยอะ น้ำร้อน น้ำร้อน เราก็แบบมันก็เคยมันมีบางที่มันกดตรงนี้ นี่ก็สุริไม่แปลกถูกไหม สวัสดีค่ะทุกคนแอลสุริตาคลิปนี้นะคะแอลพาทุกคนค่ะมาลองเจ้าตัวนี้ Cocoa Husk Tea นะคะ ตอนแรกอะที่เห็นคำนี้ใช่ปะ Husky เหรอ <laughs> ไม่ใช่ Husky แต่ว่า Husk มันคือเปลือกค่ะ อันนี้เป็นแบบ แล้วมันเป็นแบบชงร้อนอะทุกคน เป็นซองแบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็คือจริงๆอันเนี้ยมันมาจากน่านนะ ใครที่รู้จักเนี่ย Cocoa Valley นะคะ คือมันเป็นสถานที่ที่เขาจะแบบปลูก โกโก้แล้วก็เปิดเป็นร้านเปิดเป็นที่พักอาศัยนะคะ อยู่ที่จังหวัดน่านแต่ว่าอันเนี้ยซื้อที่กรุงเทพนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันค่ะทุกคน
Okay.
นี่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ นี่เป็นถุงแบบนี้ นี่ค่ะ มัน feel เหมือนพวกแบบ ชาดอกไม้ พวกชาเก๊กฮวยอะคือเอาดอกไม้ไปแบบอบแห้งไปทำแห้งๆ อันนี้คือเปลือกมัน แล้วเราก็คือจุ่มอันนี้ลงไป เข้าใจปะ วิมันมีหลายอันมากเลยนะ ไม่รู้เขาบอกหรือเปล่าว่าในนี้มีทั้งหมดกี่ซองนะคะ มีทั้งหมด 15 ซอง แล้วก็เขามีวิธีด้วยนะ ใช้น้ำร้อนอุณหภูมิ 80-100 นะคะ ใส่ลงไปประมาณ 120 มิลลิลิตร แช่ไว้ประมาณ 3-5 นาที ถุงชา 1 ซอง เติมน้ำได้ประมาณ 2-3 ครั้ง ครั้งที่ 2 จะได้กลิ่นอโรมาโกโก้จะหอมขึ้น เฮ้ย งั้นคลิปนี้เราต้องกิน 2 รอบนะ ถูกปะ เดี๋ยวตอนนี้แอลจะไปกดน้ำร้อนก่อนแล้วระหว่างรอน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไงงั้น ตื่นเต้นอันนี้ทำครั้งแรก อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้ำร้อน น้ำร้อน เราก็แบบ มันก็เคยมันมีบางที่มันกดตรงนี้ นี่ก็สุริไม่แปลกถูกไหม รู้เลยว่าไม่ได้ใช้ตรงนี้นะคะ เราจะใช้แก้วนี้ กับซองหนึ่งอันนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำ 20 มิลลิลิตร อันนี้เขาจะไม่ได้ผูกแบบ เราจะผูกเอง ที่แอลอันนี้มาทุกคน เพราะว่า อันเนี้ย120อ่ะ มันถึงตรงนี้พอดี แล้วทุกคนเข้าใจ feel ป้า พอมันปิ่มตรงเนี้ย แล้วถ้าน้องแอลเทอ่ะ คือคนอื่นอาจจะไม่เป็น ดูตัวเอง ฟึบ เหลือ 60 ไม่ให้ลวกมือเหลือ60ดีไม่ดีจับยังลวกก็เลยเราก็เลยโอเค120เราจะตัวนี้100แล้วตัวนี้20เราใส่ลงไป นะคะอ่ะนี่นะคะเส้น100น้องแอลใส่เลย มีตื่นเต้นอ่ะ คราวนี้ก็จะได้ยินเสียงแบบ ทุกคนจะได้ยินเสียงเทน้ำชัดมากนะถ้าทีมงานใส่เข้าไปเพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงโต๊ะเลย100ยัง อุ้ยแล้วก็สั่นแล้วมันแบบต้องรอน้ำนิ่งอ่ะร้อนร้อนยังไม่ได้โดนเลยรู้สึกร้อน แอลคิดว่าอันนี้คือ120หรอปะ เราปะ มันจะหยุดสั่นตอนไหนอะ ตื่นเต้น อุ๊ย ว้าย โอ้ก็แค่ประมาณนี้เอง แล้วปกติเขาจะต้องทำยังไงอะเวลาแอลชงแอลก็จะต้องเราก็เขย่าเขย่าป้าแบบเนี้ย ใช่ไหม แล้วเราต้องทิ้งไว้เขาบอกประมาณ 3-5 นาทีค่ะอ่ะ รอ 3-5 นาที เรารอประมาณ 4 นี่ก็คือเป๊ะเวอร์ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณ4นาทีแต่ว่าพอขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะประมาณ4ครึ่งต่างๆทุกคนมันหอมมากค่ะเอาบอกเลยมันหอมมากเดี๋ยวแอลขอชิมนะ ลองชิมฝั่งนี้เฮ้ยตื่นเต้น มันก็ยังร้อนปะ คือมันหอมมากแล้วเขาบอกว่าครั้งที่2จะเป็นกลิ่นแบบอโรมาตีขึ้นมาเลยนี่ก็แค่ครั้งแรกคือหอมแล้วว่า เฮ้ยทุกคนมันคือเหมือนแบบเหมือนเรากินโกโก้แบบเหมือนปกติเวลาเราชงโกโก้อะมันจะเข้มมากเลยเนาะที่เป็นผงโกโก้ใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นกลิ่นแบบโกโก้แบบเหมือนอ่อนๆบางๆเบาๆแล้วแบบดื่มง่ายเอาจริงๆถ้าเป็นโกโก้อะสำหรับแอลนะถ้าเราชงโกโก้แบบโกโก้ pure อะ กินยากหน่อยเราต้องผสมนมต่อให้ไม่ผสมความหวานนะแอลต้องผสมนมลงไปแต่อันเนี้ยมันคือดื่มได้เลยค่ะทุกคนหอมมาก ดีมาก มีความแบบแตะขมนิดๆอะแต่ว่ามันเป็นความโกโก้อะทุกคน มันเป็นแบบจะว่าจางก็ไม่ใช่นะ จะว่าเข้มก็ไม่เชิง คือแบบมันกำลังดี มันกลางๆแบบ เหมือนโกโก้คั่ว feel แบบกาแฟคั่วโกโก้คั่ว feel เนี้ย จึงมาก คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมแก้วที่2กัน แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกมามันจริงทุกคน คือตอนแรกอะพอเทลงไปใช่ปะ เราก้มลงไปดมเว้ย แล้วมันก็จะได้กลิ่น แต่ว่าไอตอนรอบ2อะที่เทลงไปปุ๊บอะพอควันมันขึ้นมา กลิ่นมันขึ้นมาจริงแก้ว2หรือมันเป็นแบบ เบาๆอะมันแบบ ถ้าใช้คำว่าจางมันจะดูแบบเลือนลางใช่ไหมแต่มันเป็นแบบเบาๆแบบหอมๆแบบดิบ อธิบายไม่ถูกแต่คือแบบมันจึ้งมาก อันนี้ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะ คือจริงโกโก้อะคือช็อกโกแลตมันก็ทำมาจากโกโก้ถูกไหมแล้วมันผสมนมแล้วก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ ทีเนี้ย ใครที่ชอบช็อกโกแลตชอบโกโก้ อันเนี้ย คือจึ้งมาก คือดีนะคะ หนึ่ง สอง คือความอร่อยนะ สำหรับแอลอะความอร่อยคือความรสชาติอะไม่จางค่ะ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมันเหมือนกับเราลิ้มรสชาติแรกแล้วมันติดลิ้นอยู่แล้วอะพอมาเป็นแก้วที่สองคือมันยังหอมติดแบบติดด้านในโพรงปากแบบโพรงจมูกเราอยู่แล้วมันยิ่งทำให้เกิดความฟินนะทุกคน ดีมาก คือที่รอบเนี้ยแอลตวงตามที่เขาบอกเลยก็อย่างที่ทุกคนเห็น <laughs> อะไรที่มันไม่ตวงอะ <laughs> ถ้าย้อนกลับไปดูอะไรที่ทำอันแรกก็ตวงก่อนนะ อันนี้ก็บอกตัวเองด้วยตวงก่อนนะคะ เราก็เลยตวงในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าทำได้ถึง3ครั้งเลยนะ 2-3 ครั้งนะคะ แต่แอลคิดว่าก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ สำหรับแอลอะแอลว่า3ครั้งเลย คือเอาให้มันแบบ รสชาติคือแบบเต็มๆไปเลยอะซึ่งอันเนี้ยดีมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองแอลแนะนำนะคะ ร้านนี้จาก Cocoa Valley นะคะ ชาโกโก้ครั้งแรกของแอลค่ะ ใครที่เคยดื่มแล้วนะคะ ลองคอมเมนต์มานะคะ ว่าเป็นไงบ้าง ชอบไหม แล้วดื่มกันกี่แก้วบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอลจะพาทุกคนไปไหนหรือจะทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ